สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องการสร้างฟังก์ชันกันนะคะ ฟังก์ชันคืออะไร ฟังก์ชันคือความสัมพันธ์ ซึ่งใน 2 คู่อันดับใด ๆ ของความสัมพันธ์นั้น ถ้าสมาชิกตัวหน้าเท่ากันแล้ว ตัวหลังต้องเหมือนกันจำได้นะ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันแรก ฟังก์ชันแรกเราพูดถึงฟังก์ชันจาก A ไป B ฟังก์ชันจาก A ไป B จะเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันที่โดเมนเนี่ยเท่ากับเซต A และ R เป็นสับเซตของเซต B โดเมนจะต้องใช้ A หมดทุกตัว และ range จะต้องใช้แค่ B บางตัวหรือ <coughs> และ range จะใช้ B ทุกตัว หรือเป็นบางตัวก็ได้ แต่ว่าเป็นสับเซตของเซต B นั่นเอง โอเค อันนี้เราทบทวนฟังก์ชันจาก A ไป B เฉยๆนะ ฟังก์ชันจาก A ไป B ใช้ A หมดแล้วก็ใช้ B หมดนี่ก็เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เหมือนกัน ฟังก์ชันจาก C ไป D ใช้ C หมดแล้วก็ใช้ D หมดเหมือนกัน ใช้ซ้ำก็ได้ไม่ซ้ำก็ได้ ฟังก์ชันจาก E ไป F ใช้ E ต้องหมด แต่ว่า F หมดหรือไม่หมดก็ได้ ใช้ F ซ้ำไม่ซ้ำก็ได้ ฟังก์ชันจาก G ไป H G ไป H ต้องใช้ G หมดนะคะ อันนี้น่าจะลากผิด ต้องเป็น 4 ไปคอควายแบบนี้ โอเค หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ฟังก์ชันจาก G ไป H นั่นคือถ้าเรามี A เนี่ย n ตัว และ B อยู่ n ตัว จะได้ว่าฟังก์ชันจาก A ไป B ทั้งหมดจะมีทั้งหมด n กำลัง m ฟังก์ชัน เป็นยังไงเรามาดูกัน ตัวอย่างเขาบอกว่าเซต A เท่ากับ 1 2 3 B คือ 3 4 5 6 จะมีฟังก์ชันจาก A ไป B ได้ทั้งหมดกี่ฟังก์ชัน ฟังก์ชันจาก A ไป B หมายถึงอะไร หมายถึงใช้ A หมดแล้วก็ใช้ B กี่ตัวก็ได้ จะเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ฟังก์ชันที่ 1 เราจะเท่ากับเซตของคู่อันดับที่สมาชิกตัวหน้าต้องมาจาก A ก็คือ 1 ตัวหลังมาจาก B 1 2 ยึดก่อนว่าตัวหน้าต้องใช้ A ทั้งหมดก็คือมี 3 ตัวลักษณะแบบนี้ แปลว่าคู่อันดับของเราเนี่ยที่เกิดขึ้นได้ 1 อาจจะคู่กับอะไรได้บ้าง 1 อาจจะคู่กับ B ได้ก็คือ 3 4 5 แล้วก็ 6 มีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน แล้วก็ 2 ก็อาจจะคู่กับ 3 4 5 หรือ 6 ก็ได้ 3 ก็อาจจะคู่กับ 3 4 5 หรือ 6 ก็ได้ เพราะฉะนั้นจะเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ได้ แสดงว่าเราจะต้องเลือกตัวหลังมาใส่ได้ทั้งหมดกี่แบบ ก็คือ 4 แบบ คูณด้วย 4 แบบ คูณด้วย 4 แบบ เลือกมาใส่ช่องนี้ได้ทั้งหมด 4 คูณ 4 คูณ 4 วิธี ก็คือ 4 ยกกำลัง 3 ฟังก์ชันนั่นเอง ถ้านักเรียนงงเนี่ย เราอาจจะเขียนออกมาแต่ละตัวเลยก็ได้ว่า f1 อาจจะเป็นเซตของคู่อันดับ 1 3 2 3 3 3 f2 ก็จะเป็นคู่อันดับของ 1 3 2 3 3 4 งงไหม f 3ก็อาจจะเป็นคู่อันดับของเซตของคู่อันดับ 1 3 2 3 3 5 แล้วก็ไปเรื่อยๆ พูดง่ายๆก็คือตัวหน้าเป็น 1 ตัวหน้าเป็น 2 ตัวหน้าเป็น 3 ตัวหลังจะเป็นอะไรได้บ้าง จะเป็น 3 4 5 แล้วก็ 6 ตัวหลังตัวที่ 2 นี่ก็จะเป็น 3 4 5 แล้วก็ 6 ก็แตกออกมา ตัวหลังตัวที่ 3 ก็จะเป็น 3 4 5 แล้วก็ 6 นักเรียนก็แตกเป็นแผนภาพต้นไม้ออกมาเรื่อยๆ ตื้อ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 ออกมาเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นทั้งหมด 4กำลัง3ฟังก์ชันนั่นเอง โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้ดูตัวอย่างต่อไป ฟังก์ชันแบบที่ 2 คือฟังก์ชันจาก A ไป B แบบ 1 ต่อ 1 จะเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B 1 ต่อ 1 ก็ต่อเมื่อมีการจับคู่ระหว่างสมาชิกในโดเมน 1 ตัวกับ range 1 ตัวที่ไม่ซ้ำกัน โดยที่ A เป็นไงคะ A ก็ต้องใช้หมดทุกตัวเหมือนเดิม ก็คือ NA มี M ตัว NB มี N ตัว ตัวหน้าก็เลยจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวหลัง เพราะว่าเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ตัวหน้าเราใช้หมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวหลังของเราจะมากกว่าตัวหน้าได้ แต่ตัวหลังของเราจะน้อยกว่าตัวหน้าไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าถ้ามันมากกว่าอย่างเช่น 1 2 3 4 แล้วตัวหลังมีแค่ 1 2 3 นี้ เวลาใช้ตัวหน้าหมด ตัวหลังอาจจะต้องถูกใช้ซ้ำแน่นอนเพราะมันเหลือตัวเดียวลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นจะมีเท่ากับหรือว่ามากกว่าเขาก็ได้ โอเค ทีนี้เรามาดูการสร้างฟังก์ชันกันนะคะ ว่าจะเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B แบบ 1 ต่อ 1 เนี่ย จะทำได้หมดกี่ฟังก์ชัน ก็เป็นลักษณะเดียวกันก็คือฟังก์ชันเราจะสามารถสร้างได้จากเซตของคู่อันดับ สมมุติมีแบบเมื่อกี้นี้คู่อันดับ x เป็น 1 y เป็น 2 z เป็น 3 มีตัวหน้า 3 ตัวเหมือนกัน หน้าตาแบบนี้ ตัวหลังเราก็สามารถที่จะเลือกใส่ได้ทั้งหมดกี่วิธี ตัวนี้ก็คือเลือกคู่จับคู่ได้ 5 วิธี ตัวนี้ให้เพื่อให้มันไม่ซ้ำกันก็จะเหลือแค่ 4 วิธี ตัวนี้ก็จะเหลือแค่ 3 วิธีก็จะเป็น 5 คูณ 4 คูณ 3 ได้เท่าไหร่ 60 วิธี หรือถ้าตามสูตรเขา มันจะเป็น PNM ฟังก์ชัน หน้าตาอย่างนี้มันก็จะกลายเป็น P 5 เลือก 3 5 เรียง 3 ก็จะเป็น P 5 เรียง 3 นะคะ 5 เรียง 3 ก็จะเป็น 5 4 3 เหมือนกัน 5 คูณ 4 คูณ 3 ได้ 60 วิธีนั่นเอง ง่ายไหม เหมือนข้อเมื่อกี้ ข้อเมื่อกี้ก็จะเป็น n ยกกำลัง m นักเรียนก็ดูจากสูตรได้ ถ้าไม่ดูจากสูตรเราก็ใช้หลักการของฟังก์ชันในการทำเหมือนเดิม นี่ตัวอย่างถัดไปบอกว่าให้ a เป็นฟังก์ชันจาก x ไป y มีจำนวนสมาชิกของ a คือ 243 ตัว และ b เป็นฟังก์ชัน g จาก y ไป z โดยที่มีจำนวนสมาชิกของเซต b คือ 343 ตัว เพราะฉะนั้นถามว่าจงหาฟังก์ชัน h ที่เป็นฟังก์ชันจาก x ไป z แบบ 1 ต่อ 1 จะมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ อันดับแรกก็คือสิ่งที่เขาจะให้หา ก็หมายความว่าเป้าหมายของเขาคือ x ไป y เนี่ยมีเท่านี้ตัว y ไป z มีเท่านี้ตัว ต้องหาให้ได้ก่อนว่า x มีกี่ตัว และก็ y มีกี่ตัว แล้วก็ z มีกี่ตัวนั่นเองนะคะ หายังไงอ่ะ หาไงเราก็หาได้จากตัวเดิมคือของเราคือถ้าเราจำสูตรได้ x ไป y มันก็คือ y ยกกำลัง x จำนวนสมาชิกของ y ยกกำลัง x นั่นเอง ถ้าเราจำสูตรได้นะ มันก็จะเป็นจำนวนสมาชิกของ y ยกกำลังด้วยจำนวนสมาชิกของ x เท่ากับ 243 ถ้าเราจำไม่ได้เราก็คุ้นๆก่อนว่าฟังก์ชันของเราเนี่ยตัวหน้าต้องใช้ x ตัว ก็คือมีกี่ตัวไม่รู้อ่ะตัวหน้าไปเรื่อยๆมี x ตัว ตัวหน้าเป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 ไปเรื่อยๆจนถึง x ตัว ตัวหลังลงอะไรได้บ้าง ตัวหลังลงได้ทั้งหมดกี่ตัว ตัวหลังก็ลงได้ y ตัว อันนี้ก็ y ตัว อันนี้ก็ y ตัวไปเรื่อยๆ มีจำนวนทั้งหมด y ตัวสมมติ มันก็จะกลายเป็น y คูณกันทั้งหมด x ตัวเท่ากับ 243 เพราะฉะนั้นอะไรที่ยกกำลังกันแล้วได้ 243 นักเรียนก็จัดการแยกตัวประกอบ <coughs> ซึ่งเราจะได้ว่า y กำลัง x ของเราเท่ากับ 3 ยกกำลัง 5 3กำลัง 5 ได้ 243 นั่นเอง เราไปหาเอานะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น y กับ z y กับ z นี่ครูก็ไม่เขียนนะ ครูเขียน ny เป็น y เลย เท่ากับ y nz เท่ากับ z เลยนะ มีจำนวนสมาชิกก็คือ 343 ก็ทำนองเดียวกันก็คือ เอาตัวหลังยกกำลังด้วยตัวหน้าก็จะเป็น z ยกกำลัง y เท่ากับ 343 ทำเหมือนกับเมื่อกี้ก็ได้ก็คือมี 1 2 3 4 5 เรียงไปจนถึงกี่ตัว y ตัว y ตัวแล้วก็แต่ละตัวลงได้ทั้งหมด z ก็ใส่ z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  ไปก็ z ทั้งหมดกำลัง y เท่ากับ 343 ซึ่ง 343 มันมีค่าเท่ากับ 7 ยกกำลัง 3 นั่นเอง 7 กำลัง 3 ก็แสดงว่า z ก็เท่ากับ 7 y ก็เท่ากับ 3 เมื่อกี้ x เท่ากับอะไร เมื่อกี้ x เท่ากับ 5 y เท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาแล้วว่า x ของเรามีทั้งหมด 5 ตัว z ของเรามีทั้งหมด 7 ตัว ดังนั้นจำนวนฟังก์ชันทั้งหมดต้องการหา c ซึ่ง c ประกอบด้วยฟังก์ชันทั้งหมดที่เป็นฟังก์ชันจาก x ไป z แบบ 1 ต่อ 1 x ไป z แบบ 1 ต่อ 1 x มี 5 y มี เอ้ย z มี 7 ก็จะเป็น 1 2 3 4 แล้วก็ 5 มี 5 ตัวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วน z z ลงข้างหลัง ลงข้างหลังได้ z ตัว z ก็คือ 7 ตัว 6 ตัว 5 ตัว 4 ตัว แล้วก็ 3 ตัว ถึงเวลาเราก็หาค่าฟังก์ชันได้จาก 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 นี่คือจำนวนฟังก์ชันทั้งหมด หรือจะใช้เป็น p 7 เรียง 5 ก็ได้ 7 เรียง 5 คือ 7 fac ส่วน 2 fac 7 fac ส่วน 2 fac ก็ 7 คูณ 6 คูณ 5 เหมือนกันได้ 2,520 ฟังก์ชัน เท่ากันนะคะ <coughs> ต่อไป ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 บอกว่า ต้องการฟังก์ชันจาก A ไป B แบบ onto เป็นฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B ก็ต่อเมื่อโดเมนใช้ A ครบ แล้วก็ range ก็ใช้ B ครบ นั่นความหมายของเขาก็จะเป็นฟังก์ชัน onto ได้ก็คือหาฟังก์ชันจาก A ไป B ทั้งหมด แล้วก็ลบด้วยฟังก์ชันที่ไม่ onto นั่นเอง ไม่ onto เป็นยังไง ไม่ onto ก็คือใช้ไม่ครบ ใช้ไม่ครบอันนี้เราละเอียดนิดนึงนะคะ ก็คือถ้า A มีทั้งหมด 7 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 B มีทั้งหมด 2 ตัว ฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B จะเป็นเท่าไหร่ หน้าตาก่อน ฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B หน้าตาเป็นยังไงอะ A ไปทั่วถึง B ก็จะเป็นฟังก์ชัน สมมุติ f1 ของเราก็จะเป็นคู่อันดับ 1 1A 2B ประมาณนี้ที่เป็นไปได้ 2 3 นี่คือเริ่มต้นฟังก์ชันตัวหลังเรายังไม่คิดนะ 4 5 6 แล้วก็ 7 โอ้เกือบเขียนผิดแล้ว อ่ะ 4 5 6 7 ตัวหลังเป็นอะไรได้บ้าง ตัวหลังก็จะเป็นได้ทั้ง A และ B ใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็น A ก็ได้ อันนี้ก็เป็น A ก็ได้ เป็น B ก็ได้ เพราะนั้นก็จะเป็นได้อย่างละ 2 อย่างละ 2 หมดเลย ตัวฟังก์ชันทั้งหมดจำนวนฟังก์ชันทั้งหมด เซตของฟังก์ชันทั้งหมดโดยที่เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B อันนี้มีทั้งหมดกี่ฟังก์ชันก็คือ 2 ยกกำลัง 7 ฟังก์ชัน 2 ยกกำลัง 7 ก็คือ 128 ฟังก์ชันจำนวนฟังก์ชันที่ไม่ onto หมายความว่ายังไงไม่ onto ไม่ onto ก็คือใช้ไม่ครบ ใช้ไม่ครบนะ ใช้ไม่ครบนี่ง่ายมากเลย มีกี่ฟังก์ชันเอง ถ้าเราใช้ครบมันก็คือมีแค่ A ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ก็ครบแล้วที่เหลือเป็นอะไรก็ได้ ใช่ปะเมื่อไหร่ที่จะใช้ไม่ครบ เมื่อไหร่ที่จะใช้ไม่ครบนักเรียนคิดได้ไหมไม่ง่ายนะ มันก็คือ กรณีที่มันเป็น A ทุกตัว สมมติตรงนี้ก็ A ก็ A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  แล้วก็ A แล้วก็ A แล้วก็ A นี่ A ทุกตัว ก็ฟังก์ชันนี้ก็คือฟังก์ชันที่ไม่ onto เพราะว่าไม่มี B แล้วก็ฟังก์ชันไหนอีกไม่ onto ก็คือ b ทั้งหมดเช่นเดียวกัน ถ้าตรงนี้เป็น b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  ก็แสดงว่าอันนี้ก็คือไม่ onto เหมือนกัน เพราะฉะนั้น range ก็คือมีแค่ 2 ตัวอย่างเงี้ย ก็เลือกตัวใดตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะไม่ onto เพราะฉะนั้นจำนวนฟังก์ชันเซตของฟังก์ชัน โดยที่เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B แบบ not onto มันก็จะมีทั้งหมดกี่ฟังก์ชันเอง 2 ฟังก์ชันเท่านั้นเอง ดังนั้นเราก็จะได้ว่าจำนวนฟังก์ชันที่เป็น f จาก A onto B onto B ก็จะมีทั้งหมดก็คือ 128 ลบด้วย 2 ฟังก์ชัน เท่าไหร่ 126 ฟังก์ชันนั่นเอง ง่ายไหม อันนี้มันง่ายเพราะว่าสมาชิกตัวหลังของเราเนี่ยมันมีแค่ 2 ตัว มันไม่ใช่ onto ก็คือพุ่งไปแค่ตัวใดตัวหนึ่ง เท่านั้นเอง มันก็เลยลบแค่ 2 ซึ่งมันง่ายมาก เดี๋ยวลองดูตัวอย่าง เดี๋ยวเราลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งคือถ้าให้ A เท่ากับเซตของ 1 2 3 4 5 6 7 เหมือนกัน A เป็นเซตของ 1 2 3 4 5 6 7 ส่วน B เพิ่มขึ้นมาอีก 1 ตัวซิ มันจะเหมือนกันไหม เราจะลบแค่ 3 ฟังก์ชันหรือเปล่า B มี A B C ให้หา จงหาจำนวนเราลองมาดูอีกตัวอย่างนะคะ อีกตัวอย่างบอกว่าให้ A เนี่ยเท่ากับเซตของ 1 2 3 4 5 6 7 ส่วน B เท่ากับเซตของ A B C ให้หาจำนวนฟังก์ชันจาก A ไป B แบบ onto ว่ามีกี่ฟังก์ชัน ก็คือลักษณะเดียวกับเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถหาฟังก์ชันจาก A ไป B ได้ มีทั้งหมดกี่ฟังก์ชัน A ไป B มีทั้งหมดกี่ฟังก์ชัน เราทำไงนะ เราเอาตัวหลังยกกำลังตัวหน้า ก็คือ 1 สามารถมีได้ทั้งหมด 3 แบบเป็น A B C ก็ได้ 2 ก็คู่กับ A B C ก็ได้ 3 คู่ A B C ก็ได้ ได้ 3 ทั้งหมด 3 กำลัง 7 ได้200เอ้ย 2,187 ฟังก์ชัน ต่อไป not onto ฟังก์ชันที่เป็น not onto เราจะหายังไงล่ะทีนี้ ฟังก์ชันที่ not onto A ไป B เหมือนเมื่อกี้ไหม แบบ not onto not onto แบบเมื่อกี้ก็คือเป็น A หมดเลย เป็น B หมดเลย หรือว่าเป็น C หมดเลย แค่นั้นเหรอ มันมีแค่นั้นเหรอ มันก็จะมีกรณีที่เราใช้แค่ AB เราใช้แค่ BC หรือว่าเราใช้แค่A B A อย่างเดียว B อย่างเดียว แล้วก็ C อย่างเดียวก็ได้ ถูกไหม ซึ่งถามว่ามันมีเยอะแยะมากมายเลยฟังก์ชัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่า A จะอยู่คู่กับตัวไหนบ้าง A อาจจะใช้ A 1 ตัว A 2 ตัว B 5 ตัวอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแยกเป็นเซตแต่ละเซตเลย ก็จะทำลักษณะแบบนี้ว่า สมมุติว่าให้ x เนี่ย x นี่เป็นเซตของฟังก์ชันที่ a ไม่ได้อยู่ใน range เซตแรกคือมีแค่ b กับ c มีแค่ b กับ c เป็น range นะคะ อันที่ 2 y เซต y จะมีแค่ a กับ c แล้วกัน เซตที่ 3 ของเรา z z ของครูจะมีแค่ a กับ b แล้วกัน โอเค งง มีอะไรบ้าง จับคู่ให้ครบนะ ฟังก์ชันที่ไม่ onto ไม่ onto อันนี้คือไม่มี a ไม่มี a ก็ทำให้ไม่ครบ อันนี้ก็คือไม่มี b อันนี้ก็คือไม่มี c พวกนี้คือไม่ onto เพราะฉะนั้นไม่ onto เนี่ยก็คือจะเป็น 3 อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งในนี้ก็ได้ จะเป็นเซตของ x เป็น y หรือเป็น z ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะหาจำนวนสมาชิกของ x union กับ y แล้วก็ union กับ z ก็คือเอาที่ไม่มี a หรือไม่มี b หรือไม่มี c ก็ได้ อ่ะ ทีนี้ไม่มี a ไม่มี a ไม่มี b ไม่มี c หายังไงอ่ะ ก็หาเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือมาจากอะไรคะ มาจากสูตรเราก่อน ตัวเดิมจำนวนสมาชิกของ x union y union z ก็จะเป็น nx บวกด้วย ny บวกด้วย nz ลบด้วย nx intersect กับ y ลบ nx intersect กับ z ลบ ny intersect กับ z แล้วก็บวกด้วยอะไร บวกด้วย n x intersect y intersect กับ z นั่นเอง โอเค อ่ะ ทีนี้หาไงอ่ะ เราจะหายังไง เราก็หาดูแต่ละตัวเลย nx ny nz ไม่มี x ไม่มี y ไม่มี a ไม่มี b ไม่มี c nx ของครูก็จะกลายเป็นฟังก์ชันจาก a ไป b ใช่ไหม a ไป b โดยที่ไอเซตหลังเนี่ยของเราไม่มี a เนี่ยของเราก็จะมีทั้งหมด2ยกกำลัง7 2ยกกำลัง7ก็จะเป็น 128 วิธีใช่ปะ2กำลัง7 Nx ของเราก็จะเป็น2กำลัง7ได้ 128 วิธี ทำนองเดียวกัน ny ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ2กำลัง7เหมือนกันได้ 128 วิธี nz ก็จะเป็น2กำลัง7ได้ 128 วิธีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น n ของ x union y union z ของเราตัวแรกของเราก็จะเป็น 3 คูณด้วย 128 ลบด้วย 2 ตัว intersect กัน x intersect กับ y ก็คือจะซ้ำกันแค่ตัวเดียว มันจะเหลือแค่ 1 ตัว ถูกไหม x กับ y intersect กัน มันก็จะซ้ำกันแค่ 1 ตัว มีแค่ c อย่างเดียวเหมือนกัน หน้าตาแบบนี้ ไม่มีทั้ง a ไม่มีทั้ง b x กับ y intersect กันไม่มีทั้ง a ไม่มีทั้ง b หรือจะเหลือแค่ c ตัวเดียวนี่ intersect กัน หน้าตาอย่างนี้ก็คือเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวเราก็จะสร้างฟังก์ชันได้ทั้งหมด 1 ยกกำลัง 7 วิธี ก็คือได้ 1 วิธีนั่นเอง ถามว่าทั้ง 3 ตัวเหมือนกันไหม nx intersect กับ z ก็จะเหมือนกัน n y intersect กับ z ก็จะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น 3 ตัวได้เท่ากันก็จะลบด้วย 3 คูณด้วย 1 แล้วก็ตัวสุดท้ายถามว่า n ของ x intersect กับ y intersect กับ z ก็คือไม่มีทั้ง a ไม่มี b แล้วก็ไม่มี c ด้วย 3 เซต intersect กันก็คือเซตว่าง เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกก็คือ 0 ตัว เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะได้เท่ากับ 0 เอ้ยไม่ใช่เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะได้บวกด้วย 0 เพิ่ม ค่าที่ได้ทั้งหมดออกมาก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 384 ลบด้วย 3 บวกด้วย 0 ได้ 381 ฟังก์ชัน 381 ฟังก์ชันนี่คือฟังก์ชันที่เป็น not onto not onto เท่ากับ 381 ฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่เราต้องการคือ ฟังก์ชันจาก A onto B A onto B ก็คือเอาทั้งหมด ลบด้วย 381 จะเหลือ 1,806 ฟังก์ชัน นั่นเอง โอเค อันนี้อาจจะแบบวุ่นวายนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีมากกว่า 3 ตัว เราก็จะทำลักษณะเดียวกันก็คือใช้ในเรื่องของ set union กันแบบนี้ไปเรื่อยๆ เหมือนกันหมดนะคะ ซึ่งมันจะยากหน่อย ทีนี้เขามีสูตรให้นักเรียนอยู่ก็คือสรุปสูตรนะจำนวนฟังก์ชันจาก A ไป B ฟังก์ชันไป A ไป B ทั้งหมด มีทั้งหมดกี่ฟังก์ชันก็จะเป็น n ของ อะไรคะ n ของ b ยกกำลัง na ฟังก์ชัน จาก A ไป B แบบ 1 ต่อ 1 แบบ 1 ต่อ 1 ก็จะเป็นไปได้ทั้งหมด ก็จะเป็น P NA NB เรียง NA แล้วก็อันที่ 3 ฟังก์ชัน จาก A ไป B แบบ onto ทั้งหมด ก็จะมีอยู่ที่ซิกมาเครื่องหมายซิกมาคือผลบวกนะน่าจะเรียนตอนม.3 n i เท่ากับ 0 ถึง n โดยที่ลบ1ยกกำลัง i คูณด้วยการเลือก nb เลือก i คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็คูณด้วย nb ลบ i ยกกำลัง na อันนี้คือสูตรการหาฟังก์ชันทั้งหมดที่เป็นไปได้แต่ละแบบนะคะ นักเรียนลองไปทำโจทย์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์หรือการสร้างฟังก์ชันนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามาต่อกันนะคะ สวัสดีค่ะ